ก็ตอนนี้หยกเรื่องมังกรจบไปแล้วนะฮะก็กำลังจะมีเรื่องสุภาพบุรุษลูกผู้ชายนะครับผม
อ่า เมื่อไหร่ครับเนี่ยเร็วๆนี้
ก็เร็วๆนี้ครับผมนะติดตามชมได้นะช่องเจ็ดสีนะครับ ครับผม
อ่าคำถามนี้ยังยอดฮิตมากเลยเนาะ อะไรนะ ร้องเพลงให้ฟัง อันนี้ต้องถามเจ้าตัวว่าจะร้องให้ฟังไหม ฮะ ต้องถาม Porshe ก่อนว่าผู้หญิงในอุดมคติเป็นยังไงครับที่ อยากจะ เป็นผู้หญิงในฝันของเราเป็นไง
ผู้หญิงในฝันเหรอฮะ <laughs> จริงๆแล้วชอบคนดูแลตัวเองนะฮะ
อ่า
ชอบคนที่แบบว่าเสริมสวยตลอดเวลานะฮะ
เออ
ทำผมเป็นอะไรอย่างเงี้ยฮะเซ็ตผมได้ผมไปทำงานจะได้เซ็ตผมให้ Porshe ไงอ่า
ต้องแนวเกาหลีด้วยไหมคะ
โอ้ได้หมดครับได้หมดเลยเดี๋ยวไปหาแถวนี้แล้วกัน
แล้วอายุล่ะครับอายุอายุต้องต้องเท่าไหร่ไม่จำเป็นอ่า
เออ อายุไม่เกี่ยวครับขอเข้าใจเราก็พอนะเออ
อ่า อ่า ใครใครใครพร้อมนะครับยกมือ อันนี้พอต้องเลือกแล้วแหละ
อะไรนะฮะ
อายุไม่เกี่ยวไปทำอะไร
อันนี้ตอบกันหลังเวทีดีกว่านะคะ
ฮะงงเลย
พี่ น้องพอบอกอยากทำอะไรก็ทำครับไม่ว่ากันอ่า
นะฮะ ฮะไม่ว่ากัน
อ่ามีคำถามอะไรอยากถามน้อง Porshe ให้อีกหนึ่งคำถามครับอ่า
หนึ่งคำถามสุดท้ายค่ะใครอยากถามคำถามคะ
เอายกมือครับยกมือยกมืออ่าใครอยากถามอะไร Porshe ครับเชิญครับ
ค่ะ
อ๋อจะมาอีกเมื่อไหร่ครับ
โอ้เร็วๆนี้แน่นอนนะปกติมาแถวนี้บ่อยนะฮะ
อ่า
ใช่ ครับ อะไรนะ ทำบุญร่วมกันไง
ไม่ขนาดนั้นครับไม่ขนาดนั้นอ่ะมีอะไรฝากสุดท้ายครับถึงพี่ที่ร้านเสริมสวยในจังหวัดโคราชสักนิดนึงหรือผลงานหรืออะไรต่าง
เออไม่ขนาดนั้นหรอกนะ ครับก็ฝากผลงานไว้นะ
ๆอะไรนะครับอะไรนะครับ
อะไรนะ
อ๋อ อ๋อคุณยายจะไปถอยหมอนให้ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ ถือหมอน
พี่เก่งคะ
ถือหมอน
อันนี้
มีอะไรฝากให้พี่ๆนะสวยได้รอ Porshe ตั้งแต่เช้าเลยนะครับ
ครับก็ขอบคุณมากนะครับ
เพราะว่า Porshe น่ารักทุกคนมาตั้งหน้าตั้งตารอตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงวินาทีนี้เลยแฟนพันธุ์แท้ของ
ครับผม
Porshe จริงๆครับ
ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับวันนี้ที่รอนะครับผมยังไงก็อย่าลืมสุภาพบุรุษลูกผู้ชายนะฮะแล้วก็วันนี้ทุกคนน่ารักมากนะครับตบมือตัวเองด้วยนะครับผม ครับผม
ครับผมแล้วก็ โอเคนะครับสวัสดีนะครับน้อง Porshe ต้องไปแล้ว
ครับผม
อ่า อ่าอ่าอ่าเซ็นหน่อยอ่าเซ็นเซ็นเซ็น
อย่าเพิ่งรีบกลับกันนะคะตามที่สัญญานะคะเดี๋ยวคุณณรงค์จะแจกของรางวัลใหญ่นะคะเดี๋ยวเรามาติดตามกันว่าใครเป็นผู้โชคดีนะคะ
หน้าปกเลยอ่า อ่า อ่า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 ถ่ายกับน้องอ่ะให้น้องนะให้น้องอีกหนึ่งคนอ่านะครับถ่ายหน่อยอ่า เฮ้ยใครจะหอมใครกันแน่เนี่ยโอ้โหนี่ใช้ได้เลยนะเนี่ยอ่าใช้ได้เลยนะเนี่ย อ่านะครับ อ่าโอเคนะครับโอเคนะครับ bye bye น้อง Porshe ไปแล้วนะอ่า
ขอบคุณนะคะขอเสียงปรบมือให้กับคุณ
ขอบคุณครับ
Porshe อีกหนึ่งรอบนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวคุณ Porshe ต้องไปทำงานต่อแล้วนะคะ
โอ้อ่า โอ้โห อยาก
ขอเสียงกรี๊ดดังๆอีกรอบนะครับ
สุดยอดโอเคครับ อ่ะโอเคครับมามาขอบคุณนะครับครับเดี๋ยวจับรางวัลต่ออ่ามาครับต่อไปรางวัลผมแจกแล้วมา